สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมครูปั๊มในช่อง Pump Up ช่องที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้ up skill ในส่วนของการทำ Presentation นะครับ ให้ smart แล้วก็ดูเท่ยิ่งกว่าเดิมนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยแล้วกันนะครับ ครูปั๊มนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับในการทำสไลด์หรือ Presentation ก็คือการ Present การซ้อมก่อนที่จะ Present นะครับ เทคนิคหนึ่งที่ผมเคยใช้สำหรับสำหรับสมัยก่อนที่เรายังไม่มี mobile ไม่มีวิดีโอไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ใช้วิธีการที่ผมซ้อมการทำสไลด์แล้วก็เขียนสคริปต์เอาไว้นะครับหนึ่งคือเขียนสคริปต์เอาไว้นะครับ เขียนสคริปต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็หัด อ่านหนึ่งรอบก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ท่องโดยที่ไม่ต้องอ่านนะครับ ซึ่งในแต่ละสไลด์เนี่ยเราจะมี keyword อยู่ประมาณไม่เกิน สองคำหรือ สามคำเต็มที่ หมายถึงว่า สาม ประโยคนะครับเต็มที่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยใน สาม ประโยคนั้นเนี่ยเราก็ค่อยไปเติม detail ในแต่ละ Presentation ในแต่ละสไลด์นะครับ เทคนิคนี้มันจะช่วยให้คุณได้ขัดเกลาคำให้มันดีขึ้นนะครับในการที่จะ present ให้กับคน ทั่วไปนะครับ ทีนี้ พอเราฝึกทำตรงนี้แล้วครับเขียนสคริปต์แล้วนะครับอันดับที่หนึ่งเขียนสคริปต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาเริ่ม อัด อย่างเงี้ยนะครับอัดเสียงหรือว่าถ้าตอนนี้ทุกคนมี mobile มีมือถือกันหมดแล้วใช่ไหมครับเราก็ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละครับในการอัดวิดีโอนะครับก็จะช่วยให้ดู ลักษณะการ present ด้วยนะครับการ present เนี่ยอาจจะแบบหน้าบึ้งเกินไปบางจังหวะหรือมีจังหวะในการคิดมากเกินไปอะไรเงี้ยก็อาจจะดูไม่ค่อยราบรื่นดูไม่ค่อย smooth นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับที่ผมมาแนะนำให้นะครับก็ผมครูปั๊มนะครับ ก็ถ้ามีคำแนะนำติชมอะไรนะครับก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมยินดีนะครับรับคำติชมทุก กรณีนะครับแล้วก็ผมจะคอยตอบ ทุกๆคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากครับครูปั๊มครับ